สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม ก็ตรงนี้อยู่ด้านบนครับของ ชั้นนอนนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นที่นอนสองที่นอนประกบกันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ไว้ของนะครับ มาดูอุปกรณ์ด้านบนนี่มีป้ายบอกว่า ห้ามสูบบุหรี่ที่เตียงนะครับแล้วก็ มีไฟนะฮะ สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วตรงนี้มี ม่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะเลื่อนม่านปิดสามารถเลื่อนม่านมาปิดนะครับ ถ้าเกิดจะนอนนะฮะ ก็เลื่อนม่านมาปิดแล้วก็ปิด นี่ครับ มีม่านเลื่อนเปิดปิดได้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีสายรัดกันหล่นนะฮะกันหล่น แล้วก็ตรงนี้เป็นบันไดที่ปีนขึ้นมานะครับ นี่ครับตัวบันไดเนี่ยสามารถขยับ ครับ ขยับแล้วก็พับได้นะฮะ พับเข้าไปกับตรงนี้นะฮะ ข้างล่างจะเป็นโต๊ะนะครับแล้วก็เป็นหน้าต่าง อ่า แล้วก็มีที่นอนเอ้ยไม่ใช่ที่นอนผ้าห่มนะครับผ้าห่มมัดมาอยู่ในนี้นะฮะ เป็นผ้าห่มมัดมา ตรงนี้เป็นช่องแอร์นะครับ มีแอร์มานะฮะ อันนี้เป็นหมอนนะครับก็สะอาดดีครับ มีเบาะรองนอนอีกชั้นหนึ่งนะครับมีจากเบาะแล้วก็มีเบาะรองนอนนะฮะ นี่ก็มีที่จับขึ้นลงนะ แล้วก็ ตรงนี้จะมี ที่แขวนนะครับเผื่อไว้แขวนของกระจุกกระจิกนะฮะกระเป๋าหรืออะไรต่าง ครับก็รถนอนนะครับชั้นสองนะครับแบบห้อง สี่คนนะครับห้องของรถไฟไทยเนี่ยไม่มีประตูปิดนะฮะ เป็นเปิดโล่งครับ ซึ่งต่างจาก รถไฟจีนหรือเวียดนามนะครับที่จะเป็นประตูปิดสนิท นะครับด้านนู้นจะเป็นหน้าต่างรถกำลังวิ่งอยู่นะครับ ครับเป็นรถ ขบวนกรุงเทพเชียงใหม่ครับผมรถด่วนพิเศษครับผม สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผมก็ นี่ครับเห็นแสงอยู่ปลายเท้าก็เป็น ไฟอ่านหนังสือนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมชอบที่จะหันหัวออกจากประตูมากกว่าครับ นี่เป็นที่นอนบน รถไฟนะครับ ชั้นสองปรับอากาศนะฮะ นี่ครับ เห็นตรงนี้ก็คือรุ่นม่านมันปิดหมดแล้วแล้วก็กลางคืนปิดไฟนะครับ ที่ได้ยินเสียงอยู่นี้ก็คือเสียงรถไฟวิ่งนะฮะ ครับ ด้านนี้ก็เป็นตรงของห้องโดยสารนะครับ ก็รุ่นบ้านมาปิดหมดแล้ว ได้เวลานอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นรางม่านนะครับอยู่ด้านบน ส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีอันนี้ผมอยู่ชั้นบนนะครับ จะมีสายหนังนะครับแข็งแรงนะครับสองเส้น คอยกันไว้ไม่ให้ตกนะฮะ ส่วนด้านนู้นนะครับเลยตรงม่านไปจะเป็นที่เก็บกระเป๋าฮะ แล้วก็นี่เป็นผ้าห่มนะฮะ ผ้าห่ม ของรถไฟไทยก็ จะเป็นอย่างนี้ครับเป็น เหมือนกับเป็นรอย หยักๆเป็นจุดๆอย่างนี้นะฮะ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ ใช้บริการซักอย่างดีนะครับโดย สินชัยหัวนะฮะสินชัยหัว นะครับตรงนี้เป็นหลังคา นะครับที่เห็นเหนือเนี่ยศีรษะก็จะเป็นหลังคาครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับการนอน รถไฟชั้นสองนะครับเมืองไทยอันนี้เป็น ขบวนรถด่วนพิเศษกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ก็กำลังเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ถึงตอนเช้านะครับแต่ว่า ของผมเนี่ยฮะจะลงที่ ลำปางครับวันนี้ ลำปาง ก็ทิ้งบรรยากาศนะครับไว้ที่นี่ครับ ดับไฟดีกว่าครับ ตรงไหนวะ อ๋อปุ่มอยู่เลือดปุ่ม ไฟดับแล้วครับราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ channel feelthai ใน YouTube ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายไว้ที่เสียงรถไฟนะครับ